สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเมย์จะมาทำแท็กวิดีโอกันนะไม่ได้ทำแท็กกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะคะ ครั้งนี้เนี่ยความจริงเมย์ได้รับแท็กมาจากพี่แป้งคิรารินะคะ นานนานมากแล้วเหมือนกันตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วนะคะ ทีนี้ว่าเพิ่งมีเวลาทำนะคะ วันนี้ก็เลยมาทำแท็กต่อนะคะสำหรับแท็กตัวนี้นะคะ ชื่อว่า this or that นะคะ ก็คือเป็นการให้เลือกระหว่างเมคอัพหนึ่งกับเขาเรียกอะไรให้เลือกระหว่าง Product หนึ่งกับอีก Product หนึ่งนะคะ เป็น category ต่างๆ โดยที่คลิปนี้นะคะเมย์ก็จะเสริมเพิ่มเติมพวกผลิตภัณฑ์ favorite ของเมย์นะในช่วงที่ผ่านมาหรือว่าเป็น Product ที่เมย์อยากจะ pick up ขึ้นมาให้ดูกันก่อนนะคะ ว่าแบบตอนนี้กำลังสนใจอะไรอย่างนี้นะ โอเค เริ่มกันที่ category แรกนะคะ อย่างแรกคือ blush หรือ bronzer อันนี้ความจริงเมย์ก็ใช้ ใช้บ่อยทั้งคู่นะ แต่ถ้าให้เลือกจริงๆเนี่ยเมย์เลือก blush on เพราะว่า blush on เนี่ยมันสามารถให้ความสดใสให้ความตื่นกับผิวกับหน้าเราได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ bronzer อะไรอย่างเงี้ยมันเน้นการ contour สร้างกรอบหน้าซึ่งสำหรับเมย์นะชีวิตประจำวันมันไม่ได้เน้นมากขนาดนั้นนะคะโดยสำหรับวันนี้นะเมย์ใช้ของ MAC นะคะ ตัวนี้เป็น Peachy Keen นะ อันนี้เดี๋ยวให้ดูสีใกล้ๆ มันชื่อ Peachy แต่มันออกเป็นโทน pink มากกว่า แต่ว่าพอดูในกล้องเนี่ยมันก็จะมีความเป็นพีชพีชอยู่เป็นสีผสมผสมกันนะคะ อันนี้มี shimmer ด้วย พอดีว่าเมย์แต่งหน้านูแล้วรู้สึกว่าเออตัวนี้มันมีสีสันสดใสขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็เลยเหมาะกับลุคนี้วันนี้ก็แต่งปัดด้วยตัวนี้นะ ต่อไป lip gloss or lipstick นะคะ ความจริงไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่นะ เพราะว่า หลายคนเห็นอยู่แล้วว่าเมย์ไม่ค่อยใช้ลิปกลอสนะคะ เพราะฉะนั้นเมย์ขอเลือกลิปสติกละกันนะคะ เนื่องจากว่าลิปสติกเนี่ยมันไม่เหนอะหนะนะ pigment ของมันมันจะแน่นมากกว่าพวกลิปกลอสนะคะ ซึ่งส่วนตัวเมย์เมย์รู้สึกว่าอะไรอะไรพวกนี้มันสามารถนำมาเล่นได้มากกว่า อย่างถ้าเราอยากจะทาให้สีมันเบาหน่อยเราก็แค่แค่แค่ใช้นิ้ว tap tap ลิปสติกออกมานะ ถ้าลิปกลอสเนี่ยส่วนตัวเมย์รู้สึกว่า สีมันอ่อนไปแล้วมันก็ฉ่ำวาวไปนิดนึงสำหรับเมย์นะคะ เมย์เลยชอบใช้ลิปสติก น่าสนใจอยากเอามา pick up ให้ดูกันนะคะ เป็น L'Oreal นะ ตัวนี้ชื่อสี Fuzzy Taupe นะคะ รุ่นนี้เป็น Color Rich เป็นสีออกนูดๆแบบนี้เลย นี่ เป็นสีที่เอาไป match กับกับลิปสติกโทนนูดแบบสีอาจจะสดๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้ได้ค่อนข้างดีเป็นโทนนูดที่สุภาพนะ แล้วก็เนื้อสวยนะคะตัวนี้ Eyeliner or Mascara นะคะสำหรับเมย์เมย์เลือก Mascara ซึ่งนะคะ เพราะว่าสำหรับ Eyeliner เนี่ย ชีวิตประจำวันเมย์แทบไม่ได้ใช้เลย คือถ้าไม่ได้แต่งหน้าทำ how to หรือแต่งหน้าออกไปข้างนอกเนี่ยแทบไม่ได้ใช้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นคนตาโตอยู่แล้ว เมย์จะเน้นไปที่มาสคาร่ามากกว่า เนื่องจากว่าพอเวลาเราปัดขนตาแล้วอะตาเราจะดูแบบตื่นแล้วก็สดใสขึ้นนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้อายไลเนอร์ก็ได้นะคะสำหรับตัวที่ชอบที่สุดตอนนี้จะเป็น Benefit Roller Lash นะคะ ตัวนี้ อันนี้แบบ recommend มากๆ ถ้าใครมี budget นะ คือหนึ่ง packaging สวยงามน่ารักมาก แล้วก็ Product เขาไม่ออกมาเยอะจนเกินไปนะคะ สิ่งที่เจ๋งอย่างหนึ่งคือมันสามารถโฮขนตาได้ดีมาก คือมันช่วยทำให้ขนตาที่เราดัดแล้วเราปัดไว้อะคือพอเมล้างออกมันยังงอนอยู่เลยอะคือมันแบบอยู่ทนอยู่นานหนา แล้วก็ปัดขนตาได้ปังนะคะ อันนี้สุกนี้ดีงามมาก ต่อไป Foundation or Concealer นะคะ อันนี้เป็นอันที่อันนึงที่ยากสำหรับเมย์เหมือนกัน เพราะเมย์เป็นคนใช้ทั้งคู่นะ เป็นเป็นอะไรที่เป็นแบบมาคู่ๆกันเลยอะแต่ถ้าให้เลือกจริงๆนะคะ เมย์เลือกเป็น Foundation ละกันนะคะ เพราะว่าสำหรับ Concealer เนี่ย มันอาจจะลงทั่วหน้าไม่ได้ คืออาจจะลงเป็นแบบ full coverage ไม่ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นรองพื้นอย่างเงี้ยบางทีเราสามารถใช้ทั้งหน้าเป็น full coverage หรือเราสามารถแต้มเฉพาะจุดเนี่ย ให้มันให้มันแบบดูเป็นธรรมชาติบางเบาก็ได้ มันสามารถใช้ได้เยอะกว่านะ โดยที่สำหรับวันนี้ตัวที่ pick up มานะคะ ก็จะเป็น Innisfree Mineral Magic Cover Foundation เอส พี เอฟ สามสิบ พี เอ บวกบวก ตัวนี้เป็นตัวที่เมย์ใช้อยู่บนหน้าตอนนี้นะคะ แล้วก็กำลังเห่อเนื่องจากว่ามันให้ coverage ที่ปกปิดมาก แล้วก็เป็นสีผิวที่ทำมาเฉพาะแบบในประเทศไทยเท่านั้นนะ แล้วสีผิวมันพอดีกับสีผิวเมย์มากๆเลยนะคะ ตัวนี้เจ๋งมาก เดี๋ยวจะเอามารีวิวเร็วๆนี้นะคะ นี้มา pick up ให้ดูกันก่อนว่าตัวนี้น่าสนใจ ต่อไปนะคะ Neutral or Color Shadow นะคะ อันนี้ยากสำหรับเมย์เหมือนกัน เนื่องจากว่าถ้าสังเกตดูใน How to เนี่ยเมย์จะเป็นคนชอบใช้สีสดๆ มาคู่กับสีโทนธรรมชาตินะคะ เนื่องจากว่าเมย์ว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นการผสมกันที่สามารถเล่นได้สนุกขึ้น แล้วก็ในชีวิตประจำวันมันสามารถทำได้ แต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆเนี่ยก็ยังคงต้องเลือกต้องเลือกนะ ใช้คำว่าต้องเลือกต้องเลือก neutral eyeshadow เนื่องจากว่านั่นแหละค่ะคำตอบแบบ basic เลยคือมันสามารถเล่นได้เยอะกว่า แล้วก็ใช้จริงได้เยอะกว่านะเนื่องมันมันใช้ในชีวิตประจำวันเราได้เยอะกว่าได้บ่อยกว่านะคะ ถ้าเป็นพวก color shadow เนี่ย ในอุดมคติเราเมย์ก็อยากเล่นนะนะถ้าอยากเล่นทุกอยากอยากใช้แต่งทุกวัน แต่ว่าในชีวิตจริงมันก็ลำบากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้น neutral eyeshadow มันก็ครอบคลุมมากกว่าสำหรับตัวที่ pick up นะคะ ก็จะเป็นตัวของนี่เลย Lorac Pro นะคะ อันนี้แบบพรุนมากพูดถึงกันแบบเชียร์สุดใจนะ อันนี้เป็น palette neutral ที่เมย์ชอบที่สุดตอนนี้นะคะ แล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร รุ่นดึกดำบรรพ์อะรุ่นแบบถ้าจะนึกถึง palette โทนนูดเมย์ก็จะนึกถึงตัวนี้ก่อนนะคะ Press or Loose Shadow นะคะ อันนี้ก็ ง่ายมากนะ ก็ต้องเป็น Press แน่นอน เพราะว่ามันใช้ง่ายและใช้สะดวกมากกว่า Brush or Sponge นะคะ อันนี้ไม่ยาก Blush แน่นอน เนื่องจากว่า มันไม่เลอะมือแล้วก็มันมีด้ามที่แบบเขาเรียกอะไรอะคือมันสามารถแต่งในระยะที่ห่างๆมือเราห่างๆหน้านิดนึงสำหรับเมย์เมย์รู้สึกว่าตัวเนี้ยแปรงพวกนี้มันจะสะดวกมากกว่า sponge นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ sponge มาแรงมากเมย์ก็เริ่มลองเล่นแล้วนะ แต่ว่ายังไงก็ยังรู้สึกว่าแปรงเนี่ยยังสะดวกใช้ที่สุดสำหรับเมย์นะคะ โดยที่วันนี้ที่ pick up มาจะเป็น Zoeva หนึ่งหนึ่งศูนย์ Face Shape Brush นี้เป็นตัวที่เมย์สอยมาแล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะ พุ่มมันจะไม่ใหญ่มากไว้ใช้ในการ contour หรือสามารถใช้ลงพวก concealer highlight liquid อะไรพวกนี้เมย์ว่ามันสามารถทำได้นะคะนี้เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ Coral Cheek or Pink Cheek อันนี้ก็แอบ ยากนะ แอบยากอยู่เหมือนกัน ถ้าให้เมย์ตีความนะเมย์ว่า coral coral cheek ก็คือเป็นแบบโทน peach peach โทนออส้มอมชมพูใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเป็น pink เนี่ย เมย์ก็นึกถึง pastel pink อะไรเงี้ย ซึ่งอาจจะเล่นยากกว่านิดนึงสำหรับเมย์เมย์ขอเลือกเป็น coral ละกันนะคะ ก็เหมือนตัว MAC ตัวนี้นะ เป็น Peachy Keen ตัวนี้นะ ต่อไปนะคะ eyeshadow color or one lips color for the rest of your life นะคะ ก็ โอ้ อันนี้นะ จริงๆ เมย์ก็เป็นคนชอบแต่งตานะ แต่ว่าถ้าให้เลือกจริงๆ เมย์ว่าเมย์ขอเป็นใช้ eyeshadow สีเดียวไปตลอดชีวิตดีกว่าใช้ลิปสติกนะ เนื่องจากว่าลิปสติกเนี่ยบางทีเราเปลี่ยนสีเปลี่ยนโทนมันก็เปลี่ยน mood ได้ง่าย ๆนะคะ แต่ว่า eyeshadow เนี่ยถ้าเราใช้สีเดียวอะถ้าเมย์ใช้สีเลือดหมูที่เมย์ชอบต่อไปในทุกลุคทุกวัน นี่ว่ามันก็ยากอยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นขอเลือกเป็นลิปสติกดีกว่า category ที่สองนะคะคือ nail นั่นเอง อันนี้เขาถามว่า long or short nail นะคะ แน่นอน เล็บสั้นแน่นอนนะคะ เนื่องจากว่าเป็นคนที่ขี้รำคาญอะคือพอเวลาเล็บมันยาวแล้วเมย์รู้สึกมันจะมีมันจะมีระยะหนึ่งคิดว่าคนทุกคนต้องเคยเป็นคือ มันจะชอบมีขี้เล็บหรือว่ามีเศษสิ่งสกปรกเข้าไปอยู่ในเล็บนะคะ ส่วนตัวเมย์รู้สึกว่ามันมันค่อนข้างน่ารำคาญ แล้วก็เป็นคนเล็บเปราะ ไว้ยาวมากไม่ได้คือเล็บจะค่อนข้างบาง แล้วก็แบบเหมือนเป็น layer แบบเขาเรียกไงอะฉีกง่าย เป็นชั้นง่ายลอกเป็นชั้นง่ายนะคะ เลยรู้สึกว่าการไว้เล็บสั้นเนี่ยสนุกที่สุด นะ อย่างที่สองคือ acrylic or natural นะคะ อันนี้เป็น natural ละกัน เนื่องจากว่า acrylic เมย์ไม่เคยทำนะ แล้วก็ส่วนใหญ่เท่าที่ได้ได้ยิน feedback นะ มันค่อนข้างเล่นยากอยู่เหมือนกัน ขอเป็นแบบทาสีกันง่ายๆ แบบนี้จะดีกว่านะคะ ต่อไป bright or dark นะคะ อันนี้เนี่ยตอบง่ายมาก dark แน่นอนนะคะ ถ้าคนทุกคนเห็นในในคลิปของเมย์นะจะเห็นได้เลยว่าเมย์ชอบทาสีน้ำเงินเข้ม สีเลือดหมู สีแดงก่ำนะคะ อันนี้เป็นโทนที่แบบเมย์รู้สึกว่ามันขับผิว แล้วก็ทำให้มือเราดูสว่างขึ้น แล้วเป็นเขาเรียกอะไรมันสะท้อน character เราอะคือเมย์ชอบโทนสี dark dark อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สี bright ๆจะไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ต่อไป flower or glitter glitter แน่นอน flower นี่แบบออกแบบมุ้งมิ้งมากไปนิดนึงสำหรับเมย์นะ ถ้า glitter มันยังออกแบบวิ่งวับนะคะ ดูแบบปาร์ตี้ปาร์ตี้ดูอาจจะดู glam glam ได้เหมือนกันนะคะ glitter น่าจะสะดวกกว่า category ที่ สาม นะคะ body perfume or body splash นะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ เมย์เลือก body splash ก่อนละกัน เนื่องจากว่าปกติเมย์เป็นคนไม่ใช้น้ำหอม ใช้เป็นแบบเขาเรียกว่าไงอะเป็นเป็นพวกสเปรย์ที่มีกลิ่นหอมๆนี่แหละ แต่ว่าจะไม่ใช่แบบถึงขั้นเข้มข้นเท่าน้ำหอมนะคะ ส่วนใหญ่จะใช้แบบนั้นมากกว่า เพราะว่ากลิ่นมันไม่ได้ฉุนมากไม่ได้แรงมาก แต่ว่าหลังๆเนี่ยเริ่มสนใจพวกน้ำหอมเหมือนกัน พยายามหากลิ่นที่มันแบบ fresh fresh clean clean คือไม่ใช่กลิ่นดอกไม้ไม่ใช่กลิ่น candy อะไรเงี้ยอยากได้กลิ่นเบาๆสบายๆนะคะ แต่ยังไม่เจอนะ ถ้าใครถ้าใครมีกลิ่นแนะนำบอกเมย์ได้นะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ เมย์กำลังเพิ่งเริ่มสนใจแต่ยังไม่เจอตัวที่ชอบ เพราะฉะนั้นขอเลือก body splash ก่อนดีกว่า Lotion or body butter นะคะ อันนี้ง่ายมากนะคะ ต้องเป็นโลชั่นอยู่แล้ว เพราะว่าบ้านเราเนี่ยอากาศมันมันร้อนนะ ถ้าใช้ body butter เนี่ยมันน่าจะซึมยากแล้วก็เหนอะหนะทีเดียวนะคะสำหรับเมย์ตอนนี้เมย์ใช้เป็นตัวนี้เลย Organica นะคะ Organic Hand and Body Lotion ตัวนี้ กลิ่นดีมาก กลิ่นเป็นแบบอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน แต่มันเป็นกลิ่นหอมๆแบบอโรมาซึ่งเป็นแบบที่เมย์ชอบนะคะ ตัวนี้ชื่อชื่อกลิ่นไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า Memoir of Sunrise นะคะ อ่านยากเหมือนกันนะ ก็เป็นแบรนด์ของคุณซิริต้าเจนเซ่นนะคะ ซึ่งเมย์ชอบมากกลิ่นหอมมากแล้วก็ไม่เหนอะหนะนะอันนี้สามารถให้ความชุ่มชื้นได้ยาวนานทีเดียวนะคะ Body Wash or Soap นะคะ แน่นอนว่าเป็น Body Wash นะคะ เนื่องจากว่ามันใช้ง่ายกว่ากว่าสบู่ก้อนแล้วอะในยุคนี้นะ คือแบบสบู่เหลวมันมันสะดวกกว่าเยอะมาก ต่อไปนะคะ category ที่ สี่ นะคะ Hair นั่นเอง Curly or Straight นะคะ อืมสำหรับชีวิตประจำวันนะเมย์ไว้ผมตรงตลอดนะ แทบไม่ได้ม้วนเลย ถ้าผมตรงปกติของเมย์เนี่ยมันจะไม่ตรงมาก ซึ่งก็จะไม่สวยเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเมย์ขอเลือก curly ดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าพอม้วนแล้วมันก็ดูเป็นรูปเป็นทรงมากขึ้น ดูเป็นแบบเป็น look อย่างนี้มากขึ้น Bun or ponytail นะคะ อันนี้ยากมาก เพราะว่าทำทั้งสองสิ่งแทบทุกวันเลย เพราะว่าจะเริ่มจากการมัดมัดเป็น ponytail ก่อนแล้วหลังจากนั้นจะถ้าร้อนมากๆก็จะแบบเก็บ bun ไปหมดเลยนะ ถ้าให้เลือกเป็นทรงที่แบบสามารถไปข้างนอกได้ ปล่อยผมมาแล้วเขาเรียกว่ายังดีสภาพผมยังดีอยู่เมย์เลือกเป็น ponytail ดีกว่า มันจะ safe กว่าสำหรับเมย์นะ ถ้าเป็น bun นี่คือต้องเป็นวันที่แบบถ้ามัดแล้วแล้วเราแล้วเมย์จะสระผมแล้ววันนั้นอะไม่ได้ไปไหนอีกคือเมย์ก็จะมัดเก็บเป็น bun นะคะ ต่อไป hair spray or gel นะคะ อันนี้เลือกไม่ยากเลยนะคะ เป็น hair spray เนื่องจากว่าเจลสำหรับผู้หญิงเนี่ยมันไม่ค่อยไม่ค่อยมีใครใช้แล้วมั้งเนอะแล้วก็สเปรย์เนี่ยมันสะดวกใช้มากกว่า ให้การอยู่ทรงที่นานกว่า แล้วก็เป็นธรรมชาติกว่านะคะ โดยที่สำหรับตัวที่เมย์จะ pick up มาก็คือเป็น Percy and Reed London นะคะ ตัวนี้เป็น Session Hold Hair Spray อันนี้ซื้อที่ Sephora นะ เป็นไซส์แบบพกพาไซส์ทดลองอะไรเงี้ยนะคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะคือไม่เขาเรียกอะไรไงอะฉีดแล้วมันก็อยู่ทรงได้ระดับหนึ่งแต่ว่าเน้นความเป็นธรรมชาติไม่ได้ถึงขั้นแบบแข็งอยู่ทรงเป๊ะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครต้องการให้มันแบบแค่ curl มันอยู่ตัวอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเขาเรียกไม่หนักหัวมากเมย์ว่าตัวเนี้ยโอเคถ้า long or short hair นะคะ แน่นอนว่า long hair แน่นอน ตั้งแต่มอต้นนะเท่าที่ตัดติ่งหูมานั่นคือสั้นที่สุดของชีวิตแล้วหลังจากนั้นก็ไว้ยาวมาตลอดเนื่องจากว่าเป็นคนที่ต้องพูดตามตรงว่าไม่ใช่คนตัวเล็กนะคะ การไว้ผมสั้นความจริงเป็นความจริงเป็นลุคแมนๆอย่างหนึ่งที่เมย์อยากทำนะ แต่ว่าด้วย body เราด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยการทำผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยเมย์ว่าผมยาวมันสะดวกกว่า แล้วก็ทำได้เยอะกว่านะคะ Light or dark โอ้อันนี้ยาก เพราะว่าทำมาแบบทุกสีเลยอะ อืม เอานะตอนนี้แล้วกันนะนะตอนนี้เมย์เลือก dark hair แล้วกัน เนื่องจากว่าผมสีสว่างเนี่ยมัน มันมันต้องทำเยอะอะคือมันต้องฟอก มันต้องอะไรเยอะ ซึ่งเมย์ก็เคยทำมาในช่วงเวลาตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างทำลายเส้นผม และทุกวันนี้คือพยายามทำสีให้มันเข้มขึ้นจากจากที่เคยทำแบบสว่างมากๆอะไรเงี้ย อย่างที่เห็นว่ามันก็จะเริ่มค่อยๆ drop ลงนะคะ เลยรู้สึกว่า ผมสีเข้มมันทำให้ผมเราดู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 สวยมากกว่า คือดูมีน้ำหนัก ดูไม่แห้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าผมสีอ่อนเนี่ยดูแลยากนิดนึง ถ้าให้เลือกเขาเรียกอะไร ถ้าให้เลือกแบบไม่มี condition อื่นๆนะ คงเลือกสีสว่าง เพราะว่าชอบชอบทำสีแบบแปลกๆมาก แต่ว่าณตอนนี้เอาสีเข้มก่อนดีกว่าละกันนะคะ Side sweep bangs or full bangs เมย์เลือก side sweep bangs ละกัน full bang แบบนึกภาพตัวเองแล้วคงขำมากอะ่ะ คือเป็นตัดผมหน้าม้าอย่างนี้ตรงๆแบบนั้นหนา คงนึกถึงตอนตอนเด็กๆอะ่ะ คือคือเป็นลุคที่แบบไม่ใช่ตอนนี้เลยจริงๆนะ หน้าม้าปัดข้างเนี่ยถือว่าโอเคนะคะ เพราะว่าเมย์ก็เคยไว้หน้าม้าปัดข้าง ถ้าให้แบบ full bang แล้วต้องคอยแบบกันหน้าม้าแตกเงี้ยก็ไม่โอเคสำหรับเมย์นะ อาจจะยากไปนิดนึง <laughs> ต่อไป up or down นะคะ up or down นี่คือหมายถึงปล่อยผมหรือรวบผมปะ อืม จริงๆมันมีมันมี condition นะสำหรับเมย์อะคือถ้าอารมณ์ดีๆ ถ้าไปงาน ถ้าถ้าอยากดูสวยหน่อยนะคะ เมย์ก็จะปล่อยผมลงมา แต่ว่าถ้าในชีวิตประจำวันอะเมย์มัดผมตลอดเลย คือถ้าคนที่เจออะหรือถ้าพี่ๆ blogger ที่เจอเมย์พี่พี่พี่ที่สนิทอย่างเงี้ย จะเห็นเลยว่าถ้าสมมุติว่าเสร็จธุระเสร็จงาน เสร็จไทย how to ปุ๊บเมย์รวบผมขึ้นตลอด เพราะฉะนั้นเมย์ขอเลือกเลือกเป็นแบบรวบผม up ขึ้นละกันนะคะ เพราะว่า บ้านเรามันร้อนอะต่อให้ไว้ผมยาวก็รู้สึกว่าการรวบผมมันสะดวกในการใช้ชีวิตมากกว่านะคะ ก็เลือกแบบมัดขึ้นละกัน โอเค หมดเรียบร้อยแล้วสำหรับ This or That Tag นะคะ เป็นแท็กที่น่าสนใจดีเราได้พูดคุยกันเยอะขึ้นเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของเมย์นะว่าเมย์ชอบอะไรแบบไหนนะคะ อะไรแบบไหนที่มันเหมาะกับเมย์นะ ขอบคุณพี่แป้งเคียรีด้วยนะคะที่แท็กมานะคะ ทีนี้ว่าเมย์ว่าหลายคนในวงการน่าจะโดนแท็กกันไปเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเมย์ขอแท็กทุกคนละกัน นะคะรวมถึงเพื่อนๆยูทูบเบอร์นะคะที่เราอาจจะรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันในคลิปนี้นะคะเมย์ขอแท็กเลยนะคะก็ลองทำดูนะคะเมย์จะใส่รายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะคะนี่ก็เป็นหนึ่งแท็กที่สนุกมากเหมือนกันที่เอามาเล่นให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับใครอยากดูแท็กอะไรหรืออยากดูคลิปอะไรก็สามารถ request ได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย